สวัสดีจ้าวันนี้พบกันกับเซียวเปียวอีกแล้วนะจ๊ะที่โตรถดีสาขาเครือสหพัฒน์นะจ๊ะกับโปรโมชั่นดีๆคือเก่านะจ๊ะโปรโมชั่นออกรถสองบาทครับฟรีห้าเดือนนะจ๊ะมื้อนี้เซียวเปียวจะพามาเบิงรถนะจ๊ะสวยๆกับ Honda Jazz จี เค ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ธรรมดา ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ เจ็ดพันแปดสิบสี่ งวดสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะสำหรับผู้ที่บ่มีเครดิตนะจะผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ งวดซื้อรถคันนี้ไปนะจ๊ะได้แม็กที่ อี สามสิบเจ็ด ไปหนึ่งชุดนะจ๊ะใส่สปอยเลอร์หลังให้แล้วสวยๆนะคะเป็นรถเก๋งอเนกประสงค์ที่ใส่งานได้หลากหลายนะคะตัวนี้สามารถพับเบาะได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะเนาะสะดวกสบายในการใส่งานหลุมยางไรสวยๆอุปกรณ์อยู่ครบน็อตยืดฝากระโปรงหรือฝาปิดท้ายบ่มีห้อยประแจไขล้างน้ำอากต่างๆสวยงามอยู่ครบนะจ๊ะห้องเครื่องสวยๆเครื่องนิ่งๆเครื่องแห้งๆน็อตยืดฝากระโปรงบ่มีขยับน็อตแก้มต่างๆนะคะบ่มีขยับสติกเกอร์บาร์โค้ดต่างๆอยู่ครบและคันนี้ไม่หน่อยนะคะไม่หน่อยไม่อยู่แค่ แปดหมื่น กับอีก ห้าพัน โลนึงตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะเนาะพวงมาลัยแบบสามก้านมีแอร์แบ็กคู่หนานะคะเป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายแดงสวยๆแบบนี้นะผู้ใดอยากได้รถคันนี้นะคะแอดไลน์เซลเปียวได้เลยที่ ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สอง หก แปด แปด เก้า สำหรับมือนี้ขอบคุณค่ะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากติดตามนะครับ เราโตรถดีผ่านช่องทางนะครับ YouTube นะครับ เป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคนะครับนะ ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ